สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ มาพบกับกวนอิมพยากรณ์นะ วันนี้พี่หมอนะคะ อยากที่จะมาเจอกับเรานะคะ แล้วก็มาเปิดไพ่ให้กับเราเนาะ ในหัวข้อนะคะว่า คนอื่นนะคะ ที่เขาแบบว่าไม่ค่อยสนิทกับเราอะนะเขามองว่าเราเป็นคนยังไงนะ เป็นคนว่าภายนอกเป็นคนยังไงนะคะ โดยที่วันนี้นะคะ พี่หมอมีให้เราเลือกนะ ทั้งหมด 3 กองด้วยกันนะคะนะ มี กองที่1นะคะ กองที่2 กองที่3นะ โดยที่แบบว่าเผื่อเราจะได้แบบว่าลองเอาไปปรับใช้ดูเนาะว่าบางทีบางคนอาจจะดูแบบบุคลิกแข็งๆเกินไปนะคะ ก็ว่าทำไมเขาถึงไม่ยอมเข้ามาหาเรานะ อาจจะเป็นเพราะว่าเขาอาจจะไม่รู้ก็ได้ว่าจริงๆแล้วเรานิสัยยังไง หรือว่าจริงๆแล้วอาจจะติงตองแค่ไหนนะคะ เขาก็จะได้มา เราจะได้ลองไปปรับบุคลิกดู หรือว่าลองที่จะเข้าใจคนอื่นมากขึ้นนะคะ ว่าทำไมเขาถึงทำแบบนั้นกับเราเนาะ หรือว่าแสดงออกอย่างนั้นกับเรานะคะ เดี๋ยวพี่หมอขอให้เราเลือกก่อนนะว่าไพ่กองไหนนะคะ ดึงดูดกับเรามากที่สุดนะคะ โดยที่นี้ก็แสดงว่า กองนั้นนะคะ คือคำตอบของเรานะ แต่ว่าก็ยังเป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างในบางคนนะคะนะ ดูเพื่อความบันเทิงนะ อย่าไปซีเรียสนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่กองที่1ได้เลยค่ะ โอเคค่ะ สำหรับคนนะคะ ที่เลือกไพ่ในกองที่1นะ แล้วก็อยากที่จะรู้ว่าคนอื่นอ่ะเขามองเราว่าเราเป็นคนยังไงนะ เดี๋ยวพี่หมอเปิดให้ดูนะคะ เราขอสับไพ่ก่อน ใบที่1นะคะ เป็น The Emperor นะ เปิดมาดีมากเลยนะคะ นะ ดูมีความแบบขรึมๆ เป็นผู้ใหญ่นิดนึงนะคะ แล้วก็ใบที่2นะคะ เป็น Page of Pentacles นะคะ ใบที่3เป็น3ไม้นะ เดี๋ยวขอเปิดสัก10ใบละกันเนาะ ใบที่4นะคะ The Fool นะคะ ใบที่5นะคะ เป็น Hermit นะ ใบที่6 The Sun นะคะ The Sun ใบที่7เป็น Ace of Pentacles นะคะ ใบที่8เป็น The Temperance นะคะ เดี๋ยวขอดู2ใบสุดท้าย ใบที่9นะคะ เป็นไพ่ใบสรุปของเราเนาะ เป็น7เหรียญในใบสุดท้ายนะคะ เป็น The Magician นะคะถ้าเกิดทุกคนได้ดูนะ ได้ดูพลังงานของไพ่ทั้งหมดนะคะ ก็พอจะรู้ได้เนาะมันเข้ากับนะคะ เป็นธีมสีเหลืองมากเลยนะ อย่างแรกเลยนะคะ ที่พี่หมอจับได้นะ พี่หมอมองว่าเขาอะมองว่าเราอะเป็นคนที่ออกแนวแบบว่าเป็นคนนิ่งๆนะอาจจะเป็นแบบว่าเป็นคนที่พูดไม่ค่อยเก่งหรือว่า ไม่รู้ที่แบบ ความง้องแง้งง้องแง้งอะไรเงี้ยนะอาจจะไม่ค่อยมีนะคะ จะเป็นความที่แบบว่าเวลาคุยกับใครเนาะจะแสดงออกแบบว่าจะนิ่งๆนะคะ แล้วก็มีบุคลิกนะดูมีความเป็นผู้ใหญ่สูงนะคะ เพราะว่าขึ้นไพ่ The Emperor กับ Page of Pentacles นะคะ ถึงแม้บางคนนะอาจจะยังเด็กอยู่หรือว่ายังแบบวัยละอ่อนเนาะอาจจะเพิ่งเรียนจบหรือว่ายังไม่ถึงขั้นที่จะเป็นแบบผู้บริหารอะไรเงี้ยนะคะ ก็ยังดูมีความแบบนิ่งๆนะคะทำให้คนอื่นเขาอาจจะไม่รู้ว่าเราอะจริงๆแล้วเป็นคนยังไงนะ เพราะว่าส่วนหนึ่งแล้วนะพี่หมอมองว่าเราอาจจะเป็นคนที่ดูแล้วมีโลกส่วนตัวสูงนะคะ คนอาจจะเข้าไม่ค่อยถึงเรานะ เขาอาจจะแบบว่าค่อนข้างลังเลว่าแบบจะ ใครอะไรยังไงนะว่าเราเป็นยังไงกันแน่นะคะ มันเหมือนกับว่าเราอาจจะเป็นคนที่พูดน้อยหรือว่าพูดเฉพาะเวลาจำเป็นนะคะ เป็นคนที่ปากหนักหรือว่า พูดไม่ค่อยเก่งอะนะ หรือว่าการแสดงออกก็ไม่ค่อยจะเป็นนะคะ ถ้าเกิดจะพูดอะไรออกมาแล้วอาจจะแบบพูดออกมาทื่อๆพูดออกมาตรงๆนะคะ ไม่ค่อยมีการพลิกแพลงคำสักเท่าไหร่เนาะมันเหมือนกับว่าเมื่อเราได้พูดอะไรออกมาแล้วก็คือเราอะได้คิดพิจารณามาแล้วแหละว่าแบบสิ่งนี้คือเราที่อยากที่จะพูดออกมาเนาะโดยที่นะคะต่อไปนะมันเหมือนกับว่าเขามองว่าเราเป็นคนที่ค่อนข้างรักอิสระนะ ซึ่งว่ามันจะสัมพันธ์กับ Hermit เพราะว่านะคะ The Fool ก็คือประมาณว่า ถึงแม้ว่านะคะเราจะดูแบบเป็นคนนิ่งๆใช่ไหม เราก็ยังเสริมด้วยความที่แบบว่าบางทีเราอาจจะชอบไปไหนมาไหนคนเดียวนะคะไม่ชอบที่จะไปกับใครหรือว่าไม่ได้มีกลุ่มเพื่อนที่ใหญ่ๆเนาะมันเหมือนกับว่าเราอยากที่จะไปไหนก็ไปคนเดียวได้นะคะไม่จำเป็นที่จะต้องแบบว่าต้องพากันเป็นก๊วนเป็นแก๊งไปอย่างเงี้ยเนาะ นะคะเพราะว่ามันเป็นพลังงานของธาตุไม้นะคะแล้วก็ธาตุดินแล้วก็ Hermit ด้วยนะ ก็เลยทำให้คนอื่นอะมองว่าเรานะเป็นคนที่ดูมีความจริงจังในการทำสิ่งต่างๆนะคะในการใช้ชีวิตเนาะ บางทีก็คือแบบ ฉันชายเดียวนะคะ show must go on ได้เลยนะคะโดยที่ไม่ต้องแบบว่าพึ่งใครมากเนาะอยู่กับตัวเองเป็นพึ่งตัวเองเป็นนะคะนะแต่ว่าเขาก็บอกว่านะคะเขาก็มองว่าเราเป็นคนที่มีความช่วยเหลือคนอื่นดีนะคะมันเหมือนกับว่าพอใครนะขอให้เราช่วยนะคะเราก็เต็มใจช่วยเขานะแต่แค่แบบว่าถ้าเกิดมันเหมือนกับว่ายังไงอะเหมือนเราอะเข้าไปหาคนอื่นไม่ค่อยเป็นซะมากกว่านะมันเหมือนกับว่าไม่รู้ว่าจะอะไรยังไงกับใครเนาะอาจจะแบบว่าเราก็มีความสุขในโลกส่วนตัวของเรานะคะ ในความเป็นเราอะเนาะบางคนชอบดูซีรีส์คนเดียวหรือว่าชอบแบบว่าอยู่ในห้องไม่ค่อยชอบออกไปปาร์ตี้สังสรรค์สักเท่าไหร่นะคะก็จะออกแนวประมาณนี้นะแต่ว่าเขาก็มองว่านะคะถ้าเกิดเราได้แบบว่าได้คุยกันอะไรเงี้ยนะเขาอะก็มองว่าเราอะเป็นคนที่น่ารักนะคะเป็นคนที่แบบว่าก็คุยกันได้นะคะแต่แค่บางคนอาจจะแบบว่ามีลึกๆในใจที่ไม่ค่อยที่จะเปิดกว้างให้กับใครได้รับรู้แบบว่าเราอะเป็นคนนิสัยแบบนี้นะคะคนก็คือว่า อาจจะไม่ได้มีเพื่อนเยอะตั้งแต่แรกนะคะ หรือว่าเป็นครอบครัวเล็กๆเนาะทำให้แบบว่าก็ชินกับการอยู่คนเดียวไม่จำเป็นที่จะต้องแบบไปพบปะสังสรรค์เจอใครนะคะ แต่เขามองว่าเราเป็นคนเก่งนะเขามองว่าเราเป็นคนเก่งแน่นอนค่ะ เพราะว่าขึ้นไพ่ The Magician ขึ้นมานะคะ ก็คือเป็นคนที่รอบรู้นะคะ สิ่งต่างๆนะคะ ได้ดีเลยนะคะ สามารถที่จะ พาตัวเองไปนะคะ มีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลด้วยนะ เขามองเราในพลังงานบวกมากๆเลยนะคะ เขามองว่าเราเป็นคนที่ขยันนะ เป็นคนที่ทำอะไรแล้วตั้งใจนะคะ เป็นคนลักษณะของคนธาตุดินนะ เป็นคนที่แบบว่า ถ้าเกิดตั้งใจที่จะทำอะไรแล้วอะนะคะ ก็จะทำจนกว่าจะสำเร็จได้เลยนะ จะไม่แบบว่าปล่อยผ่านหรือว่าจะไม่ทำทำเลิกๆอะไรเงี้ยนะคะ เป็นคนที่มีความมั่นคงทางอารมณ์ดีด้วยนะ โดยรวมก็คือเขามองว่าเราเป็นคนมี energy ดีนะคะ ไม่ได้มีแบบว่ามองเราไม่ดีในแง่ไหนเลยนะ แต่ว่าเขาคิดว่าอาจจะเป็นคนที่เข้าถึงยากแค่นั้นเองนะคะ ก็นะคะ สำหรับ EP นี้นะคะ พี่หมอก็จะดูให้ประมาณนี้เนาะ อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะคะ แต่ว่าก็ทำให้เรานะคะได้รู้มุมมองของคนอื่นเนาะ ว่าเขามองกับเรายังไงนะคะ ถ้าเกิดจะให้พี่หมอสรุปก็คือเขาก็ยังมองเราในแง่ดีนะ มองว่าเราเป็นคนที่ มีความแอคทีฟและมั่นคง และก็ตั้งใจดีนะคะ อาจจะเป็นคนพูดน้อยนิดนึง ไม่ค่อยที่จะ มีหวานแหววหรือว่าพูดแบบว่าอ้อนๆออดอ้อนนี้สักเท่าไหร่นะคะ ยังไงก็พี่หมอก็ฝากติดตามนะคะ ช่อง YouTube ของพี่หมอด้วยนะ แล้วเดี๋ยวพี่หมอจะพยายามนะคะ ทำคลิปออกมาให้บ่อยๆเนาะนะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปต่อกันที่กองที่2ได้เลยจ้า โอเคค่ะ สำหรับคนนะคะที่เลือกไพ่ในกองที่2นะ แล้วก็อยากที่จะรู้ว่า คนรอบข้างคนข้างนอกอะเนาะที่ไม่ค่อยรู้จักเราเนี่ยนะคะ เขามองเราว่าเราเป็นคนยังไงนะ เดี๋ยวพี่หมอเปิดดูให้นะคะ วันนี้เปิดทั้งหมด10ใบนะ เป็นคลิปสั้นๆนะคะ อย่างแรกเลยขึ้นไพ่10เหรียญขึ้นมานะคะ อย่างที่2เป็นคนเดี๋ยวนะ ไม่ใช่สิ เป็น4เหรียญนะคะ ใบที่3จ้านะ เป็น Judgment นะคะ Judgment ใบที่4ล่ะ นะ ใบที่4คือ Knight of Pentacles นะคะ ใบที่5มาเลยจ้านะคะ เป็น9เหรียญนะคะ 9เหรียญนะ ใบที่6นะคะ 10ดาบนะคะ ใบที่7มาเลยนะคะ เรียงกันมา Page of Wands นะคะ ใบที่เท่าไหร่แล้วนะ 8 นะคะ เป็น 8 ถ้วยนะคะ ใบที่9ล่ะ The Death นะคะ และใบสุดท้ายนะคะ ขอดูใบสรุปหน่อยสิ เป็น Page of Cups นะคะ จากพลังงานที่พี่หมอเปิดขึ้นมานะคะ แล้วก็อยากที่จะรู้ว่า คนคนอื่นนะ คนข้างนอกเนี่ยนะคะ เขามองว่าเราเป็นคนยังไงบ้างนะ อย่างตอนแรกนะคะ ขึ้นไพ่พลังงานที่เป็นเหรียญขึ้นมาเต็มเลยนะ เขามองว่าเราอ่ะจะออกแนวแบบว่าอาจจะเข้ากับคนอื่นยากนะคะถ้าเขามองจากภายนอกเนาะอาจจะเป็นคนที่แบบว่า เขาไม่รู้ว่าเราอ่ะเป็นคนยังไงเนาะเราอาจจะเป็นคนที่แบบว่าเก็บตัวนะคะ เก็บความรู้สึกนะ เก็บทุกอย่างเอาไว้ในใจมันเหมือนกับว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดเนาะ หรือว่าถ้าพูดอะไรแล้วเป็นคนที่แบบพูดตรงๆแรงๆนะคะ ไม่ค่อยมีความที่แบบ ซอฟๆในคำพูดสักเท่าไหร่เนาะประมาณนี้นะคะ แล้วก็มันเหมือนกับว่าเราอาจจะเป็นคนที่จริงจังเนาะรวมไปถึงว่านะคะเราอาจจะเป็นคนที่คิดมากก็ได้เนาะเราอาจจะเป็นคนที่แบบว่ามีกำแพงกับคนอื่นๆนะคะด้วยประสบการณ์หรือว่าด้วยเหตุการณ์ต่างๆที่ผ่านมาอาจจะทำให้เรานะคะค่อนข้างมีกำแพงกับคนอื่นหรือว่ากลัวว่าถ้าเราเปิดใจให้ใครไปแล้วนะคะเราอาจจะต้องเสียใจอีกยังไงเนี่ยประมาณนี้นะคะ ทำให้เรารู้สึกว่านะคะไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ Judgment แล้วก็เป็นไพ่นะคะเป็น Knight of Pentacles นะคะก็คือว่านะมันเหมือนกับว่ากว่าเราจะเปิดใจให้กับใครอะนะพี่หมอว่าจะค่อนข้างนานนะคนอื่นเขาก็เลยมองว่าไม่รู้ว่าเรานะคะจะไว้ใจเขาได้เมื่อไหร่เนาะหรือว่าเมื่อไหร่ที่ว่าเราอะจะเปิดใจให้กับเขาจริงๆสักทีนะคะ โดยที่เขามองว่าเราอะน่าจะมีอะไรในใจนะน่าจะมีอะไรที่แบบว่าเรากำลังคิดอยู่หรือว่ากำลังเป็นทุกข์อยู่หรือเปล่านะคะหรือว่า เป็นคนที่ไม่ค่อยที่จะเปิดเผยความรู้สึกในใจนะคะให้คนอื่นได้รู้เนาะทำให้เขาก็มันเหมือนกับว่าต่างคนก็จะต่างไม่ค่อยจะได้รู้จักกันหรือว่าไม่ค่อยที่จะได้แบบมีปฏิสัมพันธ์กันมากพอนะคะนะเพราะว่าไพ่อะมันเหมือนกับว่าเราอาจจะเป็นคนที่ลักษณะบุคลิกที่หน้านิ่งๆเนาะหรือว่าเป็นคนที่แบบว่าชอบแบบว่าเก็บตัวเงียบๆอะไรเงี้ยเนาะไม่ค่อยที่จะไปพูดอะไรกับใครมากนะคะนะมันเหมือนกับว่า เนี่ยจากไพ่นะคะก็จะดูว่านะเขาก็จะบอกว่า เราจะเป็นคนที่แบบว่าเป็นคนซีเรียสจริงจังนิดนึงเนาะแต่ว่าไพ่ใบสุดท้ายออกมาดีนะกลับออกมาเป็นแบบว่า Page of Cup นะคะก็คือว่าจริงๆแล้วอ่ะเขาคิดว่านะถ้าเกิดแบบว่าได้คุยกับเราจริงๆนะคะได้มาเรียนรู้กับเราจริงๆอาจจะต้องใช้เวลานิดหน่อยนะคะ จากไพ่ข้างหน้านะคะก็คือตอนแรกก็คือมันเหมือนกับว่าต่างคนก็อาจจะมีกำแพงซึ่งกันและกันเนาะอาจจะเป็นคนที่แบบว่าเข้าหา กันไม่ค่อยเป็นนะคะ ไม่ค่อยเก่ง ก็เลยทำให้แบบว่าต่างคนก็ต่างอยู่ไม่ค่อยพูดค่อยจาเนาะ แต่เขาบอกว่านะ เมื่อเขาอะได้ลองศึกษาหรือว่าได้เข้ามาเรียนรู้กับเรานะคะ ได้รู้จักเราจริงๆอะเขาก็มองว่าเราเป็นคนน่ารักนะ เป็นคนที่ดูมีความจริงใจดีนะคะ แต่แค่อาจจะค่อยๆเปิดใจอย่างช้าๆนะคะ มันเหมือนกับว่าช้าแต่ชัวร์นะเขาก็มองว่า เราอะก็เป็นคนที่ไว้ใจได้คนหนึ่งเลยนะเป็นคนที่จริงใจคนหนึ่งเลยนะคะ แต่ว่าเขาก็อาจจะเข้าใจในส่วนของเราแหละนะคะว่าเราเป็นคนบุคลิกอย่างนี้นะคะ อาจจะมีความคิดความอ่านที่แตกต่างกัน ก็เลยทำให้ กว่าที่จะจูนกันได้จูนกันติดก็ต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ แต่ว่าโดยพลังงานโดยรวมนะพี่หมอมองว่าเราก็ เป็นคนโอเคในสายตาคนอื่นเลยนะคะ แต่แค่ในช่วงแรกๆอ่ะอาจจะเป็นคนที่ถ้าไม่สนิทกับใครก็จะไม่ค่อยไปคุยหรือว่าไม่ค่อยที่จะแสดงความคิดเห็นหรือว่าไม่ค่อยพูดสักเท่าไหร่เนาะแต่พอได้รู้จักแล้วนะคะ พี่หมอมองว่าเราก็พร้อมที่จะไปกับเพื่อนนะคะ ถ้าเราไว้ใจใครแล้วนะ เราก็จะไว้ใจเต็มที่เลยนะคะ พร้อมลุยไปกับเพื่อนนะคะ แล้วก็พร้อมเทใจให้เพื่อนเลยนะ แต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลาเท่านั้นเองนะคะ ในบางคนก็อาจจะมีอดีตที่ไม่ค่อยดีเนาะทำให้แบบว่าทำให้เราคิดมากหรือว่าเป็นกังวลในการเปิดใจให้กับใครง่ายๆนะคะ ก็นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่2เนาะก็จะประมาณนี้นะคะ โดยที่ถ้าเกิดให้พี่หมอสรุปก็คือเขาก็ยังมองเราดีแหละนะ พอขึ้นไพ่พลังงานดีหมดนะคะแต่ว่าก็แค่แบบบางที อาจจะเข้าถึงยากนิดนึงแต่พอสุดท้ายแล้วก็คือ มีความน่ารักมีความจริงใจอยู่นะคะนะโอเคก็สำหรับคนนะคะที่เลือกไพ่ในกองที่2นะก็จะประมาณนี้นะคะยังไงพี่หมอก็ต้องฝากติดตามนะคะช่อง YouTube ของพี่หมอด้วยนะพี่หมอจะพยายามนะคะลงคลิปให้บ่อยขึ้นนะแล้วก็ใครนะคะที่อยากดูเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะสามารถคอมเมนต์มาข้างใต้นี้ได้นะคะ ในบางวันนะคะหรือว่าในบางโอกาสพี่หมออาจจะมาดูดวงฟรีให้กับคนที่สนใจก็ได้นะใครสนใจนะคะก็พิมพ์คำว่าสนใจเอาไว้ได้นะคะเดี๋ยวพี่หมอจะ อาจจะสุ่มตอบนะคะหรือว่าอาจจะสุ่มทักไปหาก็ได้นะสุ่มทักเขียนคอมเมนต์ข้างล่างนะคะแล้วก็ให้เราทักมาหานะแล้วเดี๋ยวพี่หมอจะดูดวงฟรีให้กับเราด้วยนะคะโอเคงั้นก็สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่2ก็จะประมาณนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเราไปต่อกันที่กองที่3จ้า โอเคค่ะสำหรับคนนะคะที่เลือกไพ่กองที่3นะแล้วก็อยากที่จะรู้ว่านะคะคนภายนอกนะมองว่าเราเป็นคนยังไงนะคะวันนี้พี่หมอมาดูให้นะ โดยที่วันนี้นะคะเป็นคลิปสั้นๆนะคะ โดยที่จะเปิดทั้งหมด10ใบนะ ใบแรกนะคะเป็น9ถ้วยนะคะ9ถ้วยขึ้นมาเลย The Sun นะคะเป็นคนดูเป็นคนสนุกสนานเป็นคนตลกเฮฮานะเนี่ยเรา ขึ้นไพ่เป็น Knight of Cups นะคะอัศวินถ้วยนะคะ แล้วก็เป็น5ถ้วยนะ แล้วก็ดูใบที่ 5 ก่อน 7 ถ้วยขึ้นมานะคะ ชาวนะคะ ชาวธาตุน้ำมากันตรึมเลยนะคะ The Death นะคะ แล้วก็เป็น Knight of Wands นะคะ The High Priestess ด้วยนะ โอ้ เป็นคนน่ารักนะเนี่ย เป็นคนสวยหล่อมีเสน่ห์เลยทีเดียวนะ แล้วก็ขึ้นไพ่7เหรียญขึ้นมา ไหนขอดูใบสรุปหน่อยสินะว่าขึ้นอะไรบ้างนะคะ ขึ้นไพ่9เหรียญนะคะ จากคนที่เลือกไพ่กองที่3นะ พี่หมอมองว่าคนอื่นอะมองว่าเราเป็นคนแบบว่าตลกเฮฮานะ เป็นคนแบบว่า เข้าถึงได้ง่ายนะคะ เป็นคน friendly ดีนะ คนอื่นเขามองว่าเวลามีอะไรนะคะ หรือว่ามีอะไรเครียดๆนะ มาคุยกับเรา หรือว่าได้เห็นเรานะคะ หรือว่าแค่มองหน้าเราเขาก็มีความสุขแล้วนะคะ มันเหมือนกับว่าตัวเราเองอะดูมีออร่านะคะ มีออร่าที่ทำให้คนอื่นเขาแบบว่า แบบเขาเรียกว่าไงอะจากความเครียดนะคะ ลดลงได้นะคะ ความเครียดความโกรธหรือว่าความหงุดหงิดใจอะไรเงี้ยนะ พอได้มาคุยกับเรานะคะ หรือว่าได้แบบว่าได้มาเจอเรานะ จะทำให้เขารู้สึกว่า เขาเหมือนกับว่าเราเป็นที่ พักใจให้กับเขาได้นะ รวมถึงกับว่านะ เราอาจจะเป็นคนที่คอยให้คำแนะนำคนอื่น หรือว่ามีไอเดียให้กับคนอื่นก็ได้นะ เพราะว่าขึ้นไพ่ The High Priestess นะคะ เราก็จะมีไอเดียแปลกๆเนาะ หรือว่า มีไอเดียใหม่ๆที่ทำให้คนอื่นนะคะ สามารถเอาไปแบบว่าเอาไปคิดหรือว่าช่วยแก้ปัญหาให้กับคนอื่นก็ได้นะ แต่ว่าตัวเราเองอะมองว่าเป็นชาวธาตุน้ำนะคะ ชาวธาตุน้ำจะมีลักษณะก็คือเป็นคนที่คิดมากนะ เป็นคนที่คิดมากนะคะ เป็นกังวลนะ บางทีนะคะ คนอื่นนะ อาจจะมองว่าเราอาจจะเป็นคนที่มี2บุคลิกก็ได้นะ บุคลิกหนึ่งนะคะ อาจจะทำให้แบบเขาเรียกว่า ดูสดใสเฮฮาปาร์ตี้นะคะนะ อีกบุคลิกหนึ่งอาจจะเป็นคนที่แบบว่าเก็บตัวเงียบนะคะ หรือว่ามันเหมือนกับว่า energy มันหมดกับการพูด หรือว่าจากการสังสรรค์อะไรมาแล้วนะคะ ก็กลายเป็นคนที่แบบว่า เงียบๆนะคะ หรือว่าทำอะไรที่แบบว่าชอบที่จะ มี comfort zone ของตัวเองอยู่ด้วยนะคะ แล้วก็นะคะ จากไพ่เพิ่มเติมนะคะ ไพ่บอกว่านะ คนอื่นอ่ะเขามองว่าเราเป็นคนมีเสน่ห์น่ารักนะคะ หรือว่าเป็นคนที่เขาเรียกว่าไงอ่ะ เวลาคนเห็นนะคะ ก็จะดึงดูดคนนะคะ หรือว่าเหมือนกับไปเตะตาคนอื่นได้นะ ว่าเราแบบเอ้ยดูน่ารักนะคะ หรือว่าดูหล่อดีนะ จึงทำให้เขารู้สึกว่าเอ้ยคนนี้อยากที่จะเข้าหา หรือว่าดูแบบไม่มีพิษไม่มีภัยนะคะ อยากที่จะเข้ามาพูดคุยนะ เป็นคนถ้าเกิดเทียบเป็นคนแล้วนะ มองว่าเป็นคนที่แบบว่าหน้าตาแบบว่ายังไงอะจิ้มลิ้มนะคะ หรือว่าเป็นแบบคนทางเชื้อสายจีนก็ได้นะ หรือว่าเป็นคนแบบว่ายังไงอะไม่ได้หน้าดุๆหรือว่านะเป็นคนที่ดูแบบว่า คนอื่นเข้าถึงได้ง่ายนะคะ ไม่ได้ดูหยิ่งหรือว่าไม่ได้ดู น่ากลัวเลยนะ ดูเป็นคน friendly นะคะนะ แต่เขาก็มองว่าเราเป็นคนที่ขยันดีนะถึงจะดูบางคนอาจจะอยู่แบบว่าบ้าๆบอๆเนาะหรือว่าอยู่แบบว่าตลกเฮฮานะ แต่เขาก็มองว่าเราเป็นคนที่จริงจังเหมือนกันนะทำอะไรก็ ทำสุดนะคะ แต่ว่าก็ต้องเหมือนมีอารมณ์บิ้วไปด้วยนะคะบางทีเพื่อนนะคะ หรือว่าคนข้างนอกเนี่ยอาจจะว่าเราจะต้องแบบว่ามีการแบบบิ้วตัวเองสักนิดนึงนะคะ กว่าที่จะเราจะทำอะไรได้นะ หรือว่าต้องมีการเตรียมพร้อมอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วก็2ไพ่ใบสุดท้ายนะ พี่หมอมองว่าเขาเป็นคน คนอื่นนะคะ มองเราว่าเราเป็นคนที่ มีความตั้งใจแล้วก็มีความจริงจังอยู่ภายในตัวเองด้วยนะมันเหมือนกับว่าพอทำอะไรแล้วนะคะ ถ้าเราชอบหรือว่าอยากที่จะทำอะไรนะ เราก็จะกลายเป็นคนที่แบบ ทำอะไรแล้วก็ทำสุดนะคะ แล้วก็เนี่ยดูแบบว่าดูมีเสน่ห์มากเลยนะ ไพ่9เหรียญเนี่ยเป็นคนที่ดูแบบว่า คนเห็นคนต้องชอบอะนะแล้วก็ขึ้นไพ่ The High Priestess ขึ้นมาด้วยนะคะอาจจะแบบว่า คนภายนอกนะไพ่ใบนี้ก็คืออาจจะมองว่าเราเป็นคนที่เข้าถึงยากได้ด้วยนะคะ เหมือนกับว่าเขาไม่รู้ว่าการที่ว่าเราตลกเฮฮาปาร์ตี้นะคะ หรือว่าเป็นคนที่แบบพูดที่มีความแปลกใหม่นะ เป็นคนที่ มีจินตนาการที่ดีนะ แล้วลึกๆข้างในเราเป็นยังไงกันแน่นะคะ เราเป็นอย่างที่ว่าเขาเห็นจริงๆหรือเปล่านะคนบางคนนะคะ ในบางคนอาจจะคิดในกรณีนี้ได้นะคะ แต่สุดท้ายแล้วนะคะ เขาก็มองว่าเราเป็นคนที่โอเคคนหนึ่งเลยนะ เขาก็พิจารณาดูเราอยู่นะคะ เพราะว่าขึ้นไพ่7เหรียญกับ9เหรียญขึ้นมานะคะ ถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดีนะคะ ในการ เข้าหาคนอื่นหรือว่ามีคนอื่นไว้ใจเราอยู่นะ อาจจะต้องใช้เวลาสักนิดนึงนะคะ ดูแล้วเนี่ยคนที่เป็นไพ่ของคนธาตุน้ำนะคะ ส่วนมากแล้วอะมักจะเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวเป็นของตัวเองด้วยนะคะ มันจะมีส่วนหนึ่งที่ไม่ให้ใครเข้ามายุ่งเกี่ยวนะคะ เป็นส่วนที่เรารู้สึกว่าเราอยู่กับตัวเองแล้วเรามีความสุขนะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่3นะ ถ้าให้พี่หมอสรุปก็คือว่าเขาก็มองว่าเราเป็นคนน่ารักสดใสนั่นแหละนะคะ แต่ว่าเขาอาจจะต้องขอเวลาเรียนรู้เราไปก่อนนะว่าบางทีเราอาจจะมี2บุคลิกให้เขาเห็นไงจึงทำให้เขาอาจจะมีความสับสนลังเลในตัวเราได้นะคะ ยังไงพี่หมอก็ต้องฝากติดตามนะคะ ช่อง YouTube ของพี่หมอด้วยนะแล้วก็นะคะใครนะที่เลือกไพ่กองไหนนะคะ สามารถพิมพ์ไปข้างใต้เมนต์นี้ได้นะคะ แล้วบางทีเดี๋ยวพี่หมออาจจะไปนะคะ สุ่มดูดวงฟรีให้กับเราก็ได้นะคะ ยังไงก็มาร่วมสนุกแล้วก็มาร่วมฟังกันบ่อยๆนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวสำหรับวันนี้นะพี่หมอก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะคะ โอเค พี่หมอไปก่อนนะ บ๊ายบาย